ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องวงดนตรีพื้นเมืองที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆนะคะ วงดนตรีพื้นเมืองคืออะไรนะคะ วงดนตรีพื้นเมืองก็คือ วงดนตรีที่คนในแต่ละท้องถิ่นหรือแต่ในภาคนะคะ จัดทำขึ้นกันเองนะคะ คิดค้นขึ้นทำขึ้นกันเองนะคะ ใช้ประกอบการแสดงอะไรก็ ส่วนมากก็ใช้ประกอบการแสดงการรำของแต่ละภาคนะคะ แล้วก็ใช้เพื่อความบันเทิงนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคนละท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ของแต่ละภาคนะคะ ก็เครื่องดนตรีที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ หรือว่าจัดทำขึ้นจากคนในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองค่ะ ส่วนความยากง่ายเนี่ยมันก็เป็นแบบง่ายๆอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็น วงดนตรีพื้นเมืองหรือพื้นบ้านนะคะ ก็จัดทำแบบง่ายๆหาวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆ จากในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะ ลักษณะของดนตรีพื้นเมืองหรือดนตรีพื้นบ้านคืออะไรนะคะหนึ่งเลยบทเพลงต่างๆนะคะ ตลอดการวิธีเล่นวิธีร้องนะคะ ก็มักจะได้รับการถ่ายทอดโดยคำสั่งสอนต่อๆกันมาด้วยคำพูดนะคะ ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือคนในท้องถิ่นของคนในภาคนั้นนะคะ และการเล่นและการร้องเนี่ย ก็จะมีการฟังนะคะ ฟังเสร็จเราก็จะจดจำนะคะ การบันทึกเป็นโน้ตเพลงเนี่ยไม่ใช่ลักษณะดั้งเดิมของวงดนตรีพื้นเมืองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในปัจจุบันนั้นนะคะ การถ่ายทอด ดนตรีพื้นบ้านหรือพื้นเมืองเนี่ยโดยการใช้โน้ตเนี่ยก็มีบ้างแล้วนะคะ ต่อไป2นะคะ เพลงพื้นบ้านนะคะไม่ซับซ้อนนะคะ ก็จะมีมักจะมีจังหวะหรือทำนองแค่ 2-3 ทำนองนะคะร้องเล่นกันไปนะคะ โดยการเปลี่ยนเนื้อร้องนะคะ จังหวะประกอบเพลงนะคะ ที่ ไปตามเนื้อผ้าหรือตามการแสดงกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะมีการร้องแบบซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะกล่าวได้ว่าดนตรีหรือเพลงพื้นบ้านนะคะ เน้นเรื่องการร้องและการละเล่นประกอบดนตรี เช่นการฟ้อนรำหรือการเต้นรำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 3 รูปแบบของเพลงพื้นบ้านนะคะ ไม่ซับซ้อนค่ะ มักจะทำเป็นทำนองแค่ 2-3 ทำนองเล่นกันไปนะคะ 4นะคะ ลักษณะของทำนองและจังหวะนะคะ เป็นไปตามลักษณะของกิจกรรมหรือการละเล่นนะคะ เช่นเพลงกล่อมเด็กก็จะมีทำนองเย็นๆ ใช้ขับกล่อมจังหวะช้าๆนะคะ ให้มีความผ่อนคลายเพลิดเพลินแล้วก็หลับไปนั่นเองค่ะ ตรงข้ามกับเพลงรำวงนะคะ หรือเพลงที่เราใช้เซิงนั่นเองนะคะ ก็จะมีความเร็วจังหวะคึกคื้นนะคะ สนุกสนานนะคะ ค่ะ ต่อไป 5 ลีลาการร้องเพลงพื้นบ้านนะคะ มักจะเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ การร้องก็ไม่ได้เน้นด้านคุณภาพของเสียงนะคะ สักเท่าไหร่นะคะ เน้นลีลาไว้มากกว่านะคะ เน้นลีลาการร้องเอาสนุกเอาอารมณ์นะคะ เอาถ้าสมมติว่าเราจะต้องเศร้า เขาก็จะเน้นว่าเราต้องเศร้านะคะ ไม่ได้เน้นคุณภาพเสียงเท่าไหร่นะคะ ก็ หลักของการร้องเพลงนะคะ ต้องเอาออกมาจากลำคอศีรษะอะไรอย่างนี้นะคะ เอาออกมาจากท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหลักการร้องของดนตรีพื้นบ้านนะคะ ก็จะแบบ ก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะคะ ก็จะตามอารมณ์ของเขานะ ถ้าเร็วเขาก็ร้องเร็วสนุกสนานนะคะ ไม่ได้มีหลักเกณฑ์หรือว่าเทคนิคอะไรมากมายนั่นเองค่ะ 6 นะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีลักษณะเฉพาะเป็นของท้องถิ่นของแต่ละภาคนั้นๆเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ทำให้เราได้ทราบว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้มาจากภาคไหนนะคะ อย่างเช่นแคน อย่างเช่นโปงลางอย่างนี้นะคะ เราเห็นปุ๊บ อุ้ย โปงลางขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะว่าจะต้อง ของภาคอะไรคะ ของภาคอีสานถูกไหมคะ ถ้าเกิดเราเห็นซึง เห็นสล้อปุ๊บ อุ้ย ต้องมาจากภาคไหน ต้องมาจากภาคเหนือถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะ วงดนตรีพื้นบ้านก็จะมีลักษณะของดนตรีตามแต่ละภาคนั้นไปค่ะ เมื่อเราเห็นเราจะรู้ว่ามาจากภาคไหนนะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้ลักษณะของวงดนตรีพื้นบ้านแล้วใช่ไหมคะ เราไปรู้กันบ้างดีกว่าว่าวงดนตรีพื้นบ้านของแต่ละภาคมี วงอะไรกันบ้างนะคะ คือ 1 ภาคเหนือเลยแล้วกัน เรามาเริ่มที่วงดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือนะคะ ก็คือวงดนตรีที่คนในท้องถิ่นภาคเหนือนะคะ จัดทำขึ้น ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ในภาคเหนือนั่นเองนะคะ ก็ได้แก่กลองขนาดใหญ่นะคะ เครื่องดนตรีที่มีเนาะ ก็จะเป็นกลองขนาดใหญ่ กลองแอล ฉาบ ฆ้องหุ่ย ปี่จุม เป็นต้นนะคะ นำมาผสมเพื่อประกอบการขับร้องหรือการแสดงฟ้อนรำต่างๆนะคะ ของภาคเหนือ วงดนตรีที่มีก็หนึ่งเลยนะคะ วงสะล้อซอซึง วงสะล้อซอซึงเนี่ย เครื่องดนตรีที่ใช้ในวงนี้นะคะ ก็คือซึงเล็ก ซึงกลาง ซึงใหญ่นะคะ แล้วก็สะล้อเล็ก สะล้อใหญ่ ตะโพน ขลุ่ย ฉิ่ง ฉาบนะคะ ต่อไปนะคะ วงที่สองนะคะ วงกลองสะบัดชัยนะคะ วงกลองสะบัดชัยเนี่ย เครื่องดนตรีที่ใช้ก็คือกลองสะบัดชัย ฆ้องหุ่ย ฉาบใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะ วงปูเจนะคะ วงปูเจเนี่ย ก็จะมีกลองปูเจ ฉาบใหญ่ ฆ้องชุดนะคะ ต่อไปนะคะ วงปี่จุมนะคะ ก็จะมีปี่แม่ ปี่กลาง ปี่จ้อยนะคะ ต่อไปนะคะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานค่ะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานเนี่ยก็คือวงดนตรีที่คนในท้องถิ่นของภาคอีสานนะคะ ใช้บรรเลงประกอบการแสดงพื้นเมืองพื้นบ้านนะคะ เช่นการฟ้อนรำการเซิ้งนะคะ เป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วว่าวงดนตรีอีสานในการเซิ้งเนี่ยมันมากๆนะคะ ก็จะมีลีลาที่สนุกสนานรวดเร็วกระฉับกระเฉงนะคะ วงดนตรีในวง อีสานนะคะ ก็จะมี1วงแคนนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ก็คือแคนและก็กลองนะคะ ตามที่เห็นแต่ละสมควรหรือตามที่เรามีนะคะกลองนะคะ ต่อไปนะคะ วงโปงลางนะคะ ก็จะมีพิณอีสาน พิณเบส แคน ฉิ่ง กลองตุ้ม กลองหางนะคะ แล้วก็ ไหซอง ไหซองก็คือไหที่เขานำเอา ยางหรือเชือกนะคะ มา ถัดไว้ตรงกลางปากไหนะคะ ก็ดี อย่างที่เราเห็นนางรำนะคะ หรือนางไหเนี่ยดีด รำดีดกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ วงกันตึมนะคะ ก็จะมีเครื่องดนตรีก็คือกลองกันตึม2ลูกนะคะ ซอนะคะ หรือ ตรัวเนี่ย ตัวก็คือซอเหมือนกันนะคะ ตรัวนะคะ ตรัวนะคะ ตอเต่ารอเรือไม่หันอากาศวอแหวนตรัวนะคะ ก็1คัน ปีอ้อ1เหล่า ขลุ่ย1เหล่า ฉิ่งกรับและฉาบนะคะ อย่างละ1คู่ค่ะ แต่ว่าถ้ามีเครื่อง ดนตรีไม่ครบก็อาจจะอนุโลมนะคะ ให้ใช้เครื่องดนตรีเพียงแค่4อย่าง คือกองกันตึม1ลูก ซอ1คัน ฉิ่งฉาบอย่างละ1คู่นะคะ ต่อไปนะคะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคกลางบ้างนะคะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะคะ ก็จะนิยมเล่นเป็นเพลงพื้นบ้านนะคะ จะไม่มีวงดนตรีพื้นเมืองซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนวงดนตรีที่ใช้ในโอกาสต่างๆนะคะ ก็จะใช้ วงดนตรีไทยธรรมดานะคะ เพลงพื้นบ้านที่นิยมเล่นก็จะเป็นเพลง ภาคกลางนะคะ ได้แก่ เพลงชอย เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าวนะคะ เพลงส่งฟาง เพลงปกไก่นะคะ เพลงอีแซว เพลงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ยังมีวงดนตรีพื้นเมืองก็ได้แก่ วงกลองยาวนะคะ มีเครื่องดนตรีคือกลองยาว ฉิ่ง ฉาบเล็ก กรับโหม่งนะคะ ใช้บรรเลงในขบวนแห่งานมงคลนะคะ หรือว่าที่เราเห็น งานบวชนะคะ บวชนาคอย่างนี้นะคะ เราจะมีวงกลองยาวนะคะ ต่อไปนะคะ วงรำตัดนะคะ ก็จะมีกลองรำนานะคะ แล้วก็มีฉิ่งใช้บรรเลงประกอบการแสดงรำตัดนะคะ รำตัดนะคะ ใช้แสดงละครรำตัดนะคะ ต่อไปวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้แล้วนะคะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้เนี่ยนะคะ ก็คือวงดนตรีที่คนในท้องถิ่นภาคใต้นะคะ ใช้บรรเลงประกอบการแสดงพื้นเมืองของชาวภาคใต้นั่นเองค่ะ วงดนตรีมีวงอะไรบ้าง 1. วงปี่พาทย์ชาตรีนะคะ เครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์ชาตรีที่มีก็คือฆ้องคู่ ทับ กลองชาตรี ฉิ่ง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงโนราและหนังตะลุงนะคะ ต่อไปนะคะ วงกาหลอนะคะ ก็จะมีปี่กาหลอ1เหล่าทับ1คู่ แล้วก็ฆ้องกาหลอ2ใบนะคะ ใช้บรรเลงในงานศพนะคะ ต่อไปนะคะ วงรองแงงนะคะ เครื่องดนตรีที่มีก็คือรำมะนา ฆ้องไวโอลีนนะคะ ใช้ประกอบการแสดงรองแงงนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวงดนตรีพื้นเมืองที่มาจากวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจสามารถกดกลับย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปได้เลยนะคะ ว่าวงดนตรีพื้นเมืองนะคะ ที่มาเป็นอย่างไรลักษณะเป็นยังไงมีวงอะไรบ้างนะคะของแต่ละภาค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ